ครับ ในวันนี้สมาชิกชุมนุม Inventor and RC โรงเรียนปากส่วนวิทยาคมนะครับ ที่ปรึกษาโดยครู Poonsak Buttasen นะครับจะได้มาทดสอบอุปกรณ์ที่ใช้คำว่าใช้ในการฝึกบินของนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นก็วิทยุบังคับแบบ สองช่องดับเลี้ยวนะครับหมายถึงว่า ดับ ใบพัดข้างหนึ่งและก็เลี้ยวไปอีกข้างหนึ่งนะครับ โดยคล้ายๆกับเป็นตัวแบบ Trainer นะครับ ซึ่งจะมีเครื่องตัวแม่หรือเครื่องสลับครูฝึกนะครับ จะมี สวิตช์นะครับสลับโยก เปลี่ยนกระแสไฟฟ้านะครับหมายถึงว่า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตัดต่อกระแสไฟฟ้าจาก แบตเตอรี่ในตัวเครื่องของครูบินเนี่ยนะครับ ถ้าหากจะให้ครูบินก็ยกขึ้น ถ้าจะให้ลูกศิษย์บินก็กดลง กระแสไฟฟ้านี่ก็ส่งมาที่เครื่องของลูกศิษย์นะครับ เพื่อทำการบังคับ โดยเรา ตัวเครื่องนี้นะครับ จะใส่แร่ เบอร์แรกก็ตัวเดียวกันเลยนะครับ อย่าง 27.175 ตัวของเครื่องครูก็ใช้เบอร์นี้ ลูกศิษย์ก็ใช้ 27.175 เหมือนกัน ส่วนตัวรับมีตัวเดียวก็คือใช้แร่เบอร์ 27.175 เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราส่งกระแสไฟฟ้าไปให้ลูกศิษย์ปั๊บครูก็จะบังคับไม่ได้ เกิด สมมติว่าถ้าเกิดเหตุหมายถึงว่าลูกศิษย์เอาเครื่องบินไม่อยู่ เกิดมีอาการพลาดจะตกหรือ จะเกิดเหตุขัดข้องในการ ดิ่งลงพื้นอย่างเงี้ย คุณครูก็จะตัดสวิตช์มาที่ครู ครูก็จะบังคับคืนกลับมา ก็จะเป็นการช่วยให้เครื่องบินเนี่ยปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยจากการฝึกบิน เพราะนั้นและอย่างคือ สมมติว่าคนนี้บินเสร็จปั๊บคนอื่นมาเปลี่ยนได้ทันที ไม่ต้องไปถือไปถือมาให้เสียเวลาคนอื่นก็มาแทนได้ ฝึกคนละ2-3 นาทีก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบบินดูนะครับ วันนี้จะให้ธนวัฒน์ผลชอบลองเป็นคนแรกเนาะ อภิวัฒน์ผลชอบ ต่อไปเอาศิลวิทย์พลาหารใครต่อณัฐพงศ์ มาเลย นี่จ๊อบมา นี่มาได้หมดแล้วลูกคนละ2-3 นาทีได้หมดเรียกไว้เลยเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะลองดูนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเทสนะ
วันนัทพงศ์
เปิดสวิตช์ได้ยัง พร้อมแล้วไปเลย โอ้มีลมมีลมเดี๋ยวครูขึ้นก่อนนะลูกนะ
เน้นฟุตสกี
ตอนนี้ก็ให้ คุณครูนี่นำเครื่องบินขึ้นไปซะก่อนนะลูก
ซูมเลย
เดี๋ยวขึ้นไปสูงสักหน่อยนะเตรียมตัวนะลูกนะ
ซูมเลยวะ ซูมไหมอ๋อ
ถ่ายเอาเครื่องมาที่ครูด้วยก็ได้จะได้มองเห็นการขับเครื่องบินเดี๋ยวครูจะทวนลมนะลูกนะเลยเตรียมรับมานะ
เครื่องบินอยู่ไหน
เตรียมนะ เอา
อยู่เทิงอยู่เทิง
ไปเลย ค่อยๆลูกอย่าให้มันสตอมค่อยๆปล่อยแงดแงดแงดเอา เมื่อกี้อาร์มขับอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้
ถ่ายไปถ่าย มือหน่อย ไปถ่ายคนขับไปโอ้ถ่ายคนขับ
เดี๋ยววนสักสองรอบกระได้แล้วเตรียมคนต่อไปเด้อไงตอนนี้ก็จะเป็น
อย่าเหลืองเด้อ
ตัวผู้รับการฝึกนะครับขับอยู่นะครับตอนนี้ส่งกระแสไฟฟ้าไปด้านนู้นนะครับเดี๋ยวกลับมาลูก ตรงไปซะก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวเลยตรงมาตรงมาตรงตรงตรง ตรงไปนู่นไปขอบสนามไปนู้นเลยลูก นั่นแหละถูกต้องถูกต้องไปตรงไปขนานไปกับสนามโรงเรียนเนี่ยตรงไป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  ดีอย่างนั้นแหละอย่างนี้แหละลูกถูกต้องตรงไป เลี้ยวทีนี้เลี้ยว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้เข้าใจนะ คล่องก็ยังพี่กดแล้วก็ซ่อมนะครับแก้ไขด้วยเอาเลี้ยวมาแล้วกลับมาไปกับ
โอ้แสงมันน่ะ ดึงอะไรวะต่อมา
แนวต้นไม้ของสนามนี่ตรงไปซะก่อนจะเพิ่งเลี้ยวมา
ไปยังว่าอยู่
ตรงไป นั่นละถูกต้องนั่นละนั่นละ นี่เอาคนละสองรอบก็พอละอีกรอบเดียวนะนี่เอาใครต่อมาเร็วๆใครต่อไปคนต่อไปมาวิทย์มาอาร์มก็ได้จ๊อบจ๊อบกับนี่วิทย์มาก่อนก็ได้เดี๋ยวต่อไปเอาจ๊อบมา เตรียมตัวนะ
มันมีแสง
ไปอีกสักก่อนอีกรอบหนึ่งแล้วคุณจะตัดเอาเองหรอกไม่เป็นไร
มันมีแสงมองไม่ค่อยเห็นเครื่องบิน
อะไรนะ
มันมีแสง
อ๋อไป
มา
มุมหลังก่อนก็ได้ แล้วค่อยถ่ายไปที่เครื่องบินด้วยก็ได้ นะครับอุปกรณ์เราใช้ได้นะครับเนี่ยฝึกแบบนี้เลยนะ
นี่ มัน
เอาโอเคนะเดี๋ยวครูปรับเองนะว่าเรียบร้อยละ
ทำบินเร็วๆ ว่าจะค่อยบ่เห็น
ละทีนี้ไปเปิดส่งให้เพื่อนทีนี้ถ่ายให้เพื่อนเวลาส่ง
เข้าใจแล้วล่ะ
วิทย์พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะไป
ต้องถอดกระเป๋า
เลยทีนี้วิทย์ขับนะครับนี่วิทย์ขับนะครับโปเปอร์โปเปอร์นี่ ได้เลยตรงวนไปมากะอาร์มเขาบินนั่นแหละเข้าใจไหมเล่นขึ้นไปนะลูกเล่นขึ้นไปเล่นขึ้นไปเล่นขึ้นไป อย่าเพิ่งเลี้ยวสิเวลาเล่นขึ้นไปให้มันแค่หัวขึ้นมาซะก่อน ถ้าเราเลี้ยวปั๊บจะเสียความสูง
ซูมได้บ่
บินเหมือนอาร์มสิลูกบินเหมือนอาร์มสิสูงขึ้นไปซะก่อนบินให้ตรงเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่บนอากาศนะลูก อย่างนี้นะครับถูกถูก บินไปบินไป
จบ
นี่ครับอย่างนี้เราก็จะเปลี่ยนนักบินได้สะดวกมาฝึกหัด
เอากระเป๋าให้กูดู
ง่ายๆนะครับไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาระหว่างครูครับ อย่าเลี้ยวมุมแคบๆลูกมันจะต่ำลงมาเรื่อยอย่าเลี้ยวมุมแคบลูกยกขึ้นไปซะก่อนยกความสูงขึ้นไปซะก่อนไต่ระดับความสูงขึ้นไปซะก่อน เรามักเลี้ยวมุมแคบเสียความสูงอยู่เรื่อยนะนี่ เอาไปอีกรอบนึง เตรียมคนต่อไปมาคนต่อไปจ๊อบมา จ๊อบมาใครได้มายืนรอใครอีกมา
ลาดแต่ลาด
บูมมา ได้มา
ครับได้
โอเคคุณผ่านนะ
โอ้ซูมได้อยู่ ซูม
ใกล้ไหม จ๊อบมา
ซูมได้ปะ
นี่แหละ
ได้ไม่ใช่
ได้ กี่นาทีแล้วจับได้หรือยังนี่จับเวลาหรือเปล่ามีใครจับเวลาหรือเปล่า
ยังครับ เดี๋ยวเริ่มจับ
ไม่เป็นไร นะ ครับเตรียมตัวนะ
บ่บอกว่าละเอาซูมได้
จ๊อบ นะ จ๊อบครับครับพี่จ๊อบครับ ให้บนๆเด้อ
จับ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 
เอาเลย ให้เหมือนกับเพื่อนบินอ่ะ อ้าวเลี้ยวไปให้อยู่ในแนวตรงไปซะก่อนลูกอย่าเลี้ยวมาก ตรงไปซะก่อนพยายามให้มันเส้นตรงซะก่อน โอ้ดีเว้ยฝึกไว้ฝึกไว้เลี้ยวคืนไปด้านนู้น ตรงไปซะก่อนพอตรงคืนคืนเครื่องคืนเครื่องตรงไป เอาขึ้นอย่าให้เสียความสูงลูกดึงระดับอย่าให้เสียความสูงเร่งขึ้นไปดิเร่งขึ้นไปอีกสิอย่าให้เสียความสูงตรงขึ้นไปก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวขึ้นไปซะก่อนไต่ขึ้นไปซะก่อนแล้วค่อยเลี้ยวไต่ระดับขึ้นไปซะก่อน แล้วค่อยเลี้ยว อ้าวเลี้ยว เลี้ยวเร่งขึ้นด้วยสิเร่งขึ้นด้วย
ลำบ่ค่อยทัน
ไปเร่งขึ้นไปขึ้นไปอย่าเลี้ยวลูกอย่าเลี้ยวอย่างเดียวให้เป็นเส้นตรงหน่อยให้เป็นเส้นตรงหน่อย
อ้าวปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย
เป็นเส้นตรงหน่อย นั่นละนั่นละไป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 อีกไปอีก เราเลี้ยวยังไม่ค่อยเป็นเส้นตรงนะอย่าให้มันเป็นเส้นตรงเลยอ่ะเดี๋ยวกูเอาละอ่ะไป คนต่อไปคนต่อไปดีมากดีมากใช้ได้
ฟวดแม่ฟวด
มา
มั่นใจตัว
มามาภูมิมา
ใจ
เหงื่อแตกเลยนะครับปีนี้ต่อไปพงศธร
พงศธร
นามสกุลอะไรไม่รู้ยาวๆ
มาธนาพุทธครับ
เตรียมตัวนะ
นามสกุลปัน
อ้าวไปแล้ว เอาเลย อย่าเร่งอย่างเดียวลูกแงบแงบมืออย่าเร่งอย่างเดียว ปล่อยผ่อนมั่งปล่อยมั่งแต่อย่าให้มันสะท้อนอ้าวเลี้ยวดูลองดู
เครื่องบินนำบ่ค่อยทันเนี่ย
ตรงนะทีนี้
บ่ค่อยเห็นเครื่องบินนะไปเร็วโพด
อย่าให้ไปอ้อมไปข้างหลังเขาเด้ออย่าให้ไปอ้อมไปข้างหลังอย่าบินมั่วลูกต้องมีแผนในใจว่าเราจะบินไปทางไหน จะวนก็ได้วนขวาวนซ้ายก็ได้แต่ต้องมีหลักในใจว่าจะวนอยู่รอบ
ซูมต่อ
ทำหน่อย
อย่าวนเข้ามาหาตัวเองจนแหงนหลังนะไม่เอานะ
การยืนเนาะ
ให้มันเป็นเส้นตรงหน่อยให้มันเป็นเส้นตรงหน่อยอย่าไปไกลมากลูกอย่าไปไกลมากคุณไม่ได้อยู่ในสนามนี่แหละอย่าออกไปไกล เอาไปดีมากดีมาก อย่างน้อยก็บินได้ไม่ตกละเอา ไป ดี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 อันนี้ก็เปลี่ยนคนแล้วนะครับเนี่ย เอาใครต่อไปใครต่อไปมาเรามาตรงนู้นป่ามา
โอ้เกี่ยวมากันครับ
เอากระเป๋าออกไปละ
โอ้
เร่งเร่ง
โอ้มันใจเว้ย
มันจะหลุดขอบแล้วครูบังคับแล้วลูกไม่ต้องไปนั่นหรอก ถือไว้ก่อน
ขณะนี้ไสยราชกำลังจะมา
ดีไหม เดี๋ยว
โอ้ยานะยาเถอะยาเถอะ
เอามาไปราชมา
เลอซี่เลอซี่
ถือไปเลย เดี๋ยวนะคุณจะปล่อยให้นะเตรียมตัวนะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมยัง
ยังครับ ยังไม่พร้อมครับ
จะไม่พร้อม
เร็วเร็วเร็ว
เอายัง
ว่าภูเข้ามานี่ก่อนนะผมค่อยพร้อม
ได้นะกูไม่พาตกหรอกนะ
พร้อมนะครับ
เอาแล้วนะเอาไปแล้ว ตอนนี้ใจราชกลับอยู่นะครับใจราชกลับอยู่นะครับ
ใจ
ถ้าจะเสียหลักเดี๋ยวกูจะดึงไว้ช่วยเองดอก ค่อยๆโยกแงบแงบแงบเอาโยกแงบแงบแงบเอา ตรงไปซะก่อนตรงไปซะก่อนยังเลี้ยวตรงไปเร่งความสูงขึ้นน้อยความสูงไม่เร่งแล้วน่ะ
เจ้าเนี่ยใส่
เร่งขึ้นหน่อย
คันเหยียบใส่
ไปไป คัน
คันเหยียบใส่
มาขี่มา
พี่บ้องไหนไม่ได้เหยียบมันแล้ว
อ้าวไปแล้วจับเวลาหน่อยจับเวลาหน่อย จับเวลาหน่อย
มันจะซีดอีก
แผนกจับเวลาจับเวลาหน่อยเตรียมเลยเดี๋ยวคุณจะส่งให้นะเคยขับสักครั้งไหมอ้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณจะบอก เดี๋ยวให้ครูบินฝึกมาก่อนนะก็แค่เตะด้านซ้ายก็เอาไว้โยกนะด้านขวาเอาไว้ซ้ายซ้ายกับขวา ด้านซ้ายเอาไว้ เลี้ยงเข้าไปหน่อยกลับมาหน่อยอย่าเล่นอย่างเดียวปล่อยไว้ด้วยถ้ามันจะสตอนปล่อยไว้ด้วย งับงับหน่อยดันไว้หน่อยบอกเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อย บอกเพื่อนหน่อย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ไปแล้ว
เอาไม่ได้ไม่เป็นไร เอาใครจะเอา
นักปีนมือหนึ่งครับ ลิงนะ อันประตูเก่งเก่งว่ะ
เอาไม่ได้
นะครับ
อย่าส่องหน้าครับปรบมือหน่อย
ใคร
กำลังใจ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้กูดึงไม่ทันกูเองดึงไม่ทัน
ตามหาวเลยดิ
กูก็ลืมไปว่าจะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหวนะไหวนะไหวไหมระวังค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆ
อะไรครับครูภาค เอาลิง ขาสั่นครับลิงขาสั่น
ขาสั่นครับช่วงนี้ขาสั่น
โอ้ยลิงขาสั่นจ้าลงมา
ได้เราสร้างทุกอย่าง
เอา
วิดีโอถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่ครับเอาเลย
ถ่ายก็ดีแล้วเดี๋ยว
ช่วงฟิลเตอร์หัวซักดินวันนี้
นี่เราก็ถอดออกนี้
ซื้อผมกันลงกล้องเบิร์ด
นี่ ออกมาแล้วเดี๋ยวรอแต่ใบมาใส่ใหม่อันเดียวไม่มีปัญหาลูกซ่อมได้มาซ่อมได้
เตอร์นะเนี่ยครับหัวอันนี้ครับ
เราสร้างเองอยู่แล้วลูกไม่ต้องห่วง
หัวหลุบๆเนี่ยครับฟิลเตอร์นะเนี่ยครับ
นี่ก็ เอาถ่ายเอาเนี่ยก็เป็นการแก้ปัญหา
ฝีมือฟิลเตอร์ครับ
ทุกครั้งก็ธรรมดาอยู่แล้วลูกธรรมดาอยู่แล้ว
ปีกหักครับปีกหักปีกหักครับ
สร้างมาดีมันทำหัวหลุดครับ
อันนี้ก็เป็นสมาชิกชุมนุมหมดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยหม่ำเอาไปคุณครูมัน
ส่วนใหญ่ก็เป็นชุมนุมแล้วเนาะ
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวรอบต่อไปเอาจากพักอยู่นะอีกสักหน่อยสักรอบหนึ่งแล้วเอา ใจขับยังลองนะกลัวไหวเลย
ต้องซิงคูล่านะครับ
ธรรมชาติมานี่มานี่พี่ชัยมานี่ ไหนขอเสื้อดีๆหน่อย กลัวไหมถ้าจะขับ ทำไมถึงกลัว มองไปที่กล้อง
คอ
นะทำไมถึงกลัว ตื่นใช่ไหมเป็นธรรมชาติของการบินจริงๆแล้วนี่คนเราไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นบินแล้วอยากจะไปบินก็บินได้เลยไม่ใช่มันก็ต้องกลัวธรรมดาแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกลัวไม่ให้เสียเงินอยู่แล้วเพราะว่ากูจะซ่อมเองอยู่แล้วเข้าใจไหมถ้าไม่เป็นไรเพราะเราเตรียมเครื่องนี้มาไว้สำหรับการ
ลุงทำตามในเพจอีพีนั่นนะ
แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรถ้าวันนี้ยังใจไม่สู้ก็วันหลังก็ได้ หลังจากนี้แล้วก็จะมีนัดใดนะ แมนไหนคนไหน นี่ยังไม่เคยขับนี่ใช่ใช่
เต่าน้อยครับ
ถอดเป้ไว้เลยถอดเป้ไว้รออันนี้หมดแล้วเนาะ
เต่าน้อยนะครับ
จ๊อบขับไว้ใช่ไหม
บอกแม่
จ๊อบไว้ถือแบตเอาไว้
ไก่ตัว
ครับตอนนี้ก็คือเมื่อวานนัทพลนี่คล่องแล้วก็จะให้ฝึกให้น้องเขานะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปบินโชว์อยู่ที่คลองถมตลาดนัดนะครับก็เป็นคนคอยฝึกให้น้องเขานะครับซึ่งก็จะได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับธรรมชาติเพราะว่าเอาคนที่คล่องแล้วนะครับมาฝึกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาไม่อยู่นะครับเนี่ย ก็คือเลยถ้าไม่นั่นนะครับเปลี่ยนเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไม่ค่อยได้เอาสูงๆให้เขาหน่อย สูงเข้าไปด้วย เอาสูงๆให้เขาหน่อย สูงไปด้านหน้าอย่าดึงอ้อมหลังให้เขา ปีกให้มีอยู่ด้านหน้าเราถือได้ลูกนะ เตรียมตัวดูเครื่องนน เอา มาละ ตรงไปซะก่อนลูกตรงไปซะก่อนอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
ใช่ล่ะ
ดูกับน้องดูกับน้องเขา โอ้ดึงหัวอยู่เลยหมอนี่ไม่เป็นไรเอาขับไปก่อนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ลงมาเรื่อยไปอ่ะเดี๋ยวยังไม่เคยบินใช่ไหมนี่ เคยเปลี่ยนซะ เปลี่ยนคนทีนี้ เปลี่ยนคนครับเชิญเข้ามา แมนมาเอาแมนมาก่อนแมนมาก่อนมา เอาไปข้างหน้าเดี๋ยวพี่เขาจะส่งให้ เดี๋ยวเตรียมตัวนะ ออกไปซะก่อนออกไปซะก่อนให้อยู่ด้านหน้าหน่อย ด้านหน้า เตรียมตัวเอาไปด้านหน้าเลี้ยวซ้ายไปด้านหน้าหน่อย ให้อยู่ด้านหน้าหน่อยสูงขึ้นไปซะก่อน เดี๋ยวนะลูกนะตกใจไหมกลัวนะไม่เป็นไรธรรมชาติเอาถ่ายมาคนลูกศิษย์หน่อยถ่ายมาข้างล่างนี่หน่อยตอนนี้ก็จะเป็นแมนนะครับ ณัฐพงศ์นะครับ ทองวันก็เป็นไงความรู้สึก ตกใจครับตื่นเต้นนะธรรมชาติอยู่แล้วเอาพร้อมนะเดี๋ยวพี่ก็จะส่งให้นะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ ไม่ได้เสียลูกไม่ได้เสียไปแล้วเอาเร่งเร่งผ่อนผ่อนดึงไปผ่อนลงด้วยอย่าเร่งอย่างเดียวผ่อนมากเร่งขึ้น ได้อยู่ลูกได้อยู่
อ๋อ
ค้างไว้อย่างเดียวผ่อนด้วยคนนี้เลื่อนอ่ะคันเร่งไปเรื่อยๆค้างไว้ เอาขึ้นมาโอเคกลัวไหมแต่ไม่ต้องกลัวตกพี่เขาดึงได้อยู่โอ้ยสั่นหมดเลยเป็นไงหัวใจ ใจได้เลยเต้นแรงครับหัวใจเต้นแรงกลัวอ่ะถ้างั้นเปลี่ยนก่อนเนาะได้รับความรู้สึกซะก่อนเอามานัดนายมา นัดมา ตอนไหนมาไหนธีรพัฒน์มา มาเตรียมตัวเดี๋ยวนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูเครื่องไหม เตรียมตัว ไปแล้วอ้าวเร่งแงดแงดแงดดีแงดแงดไปเรื่อย ถ้าจะเลี้ยวไหนก็กดเลี้ยว ถ้าจะไปซ้ายก็กดเลี้ยวซ้ายซ้ายไปเรื่อยพอ เร่งเร่ง เอ้ยเดินใช้ได้เว้ยเฮ้ยใช้ได้เว้ยเร่งขึ้นงั้นงั้นอย่าค้างงั้นงั้นงั้นเอ้ยดีๆเลยเฮ้ยปรบมือหน่อยปรบมือใช้ได้ใช้ได้ว่ะ อ้าวซ้ายไว้ซ้ายไว้ซ้ายงัดซ้ายงัดซ้ายงัดคันเร่งก็งัดงัด ค้างไว้ขวาหน่อยขวาหน่อยดึงให้ตรงๆอย่าวนมากไปขวาหน่อย ให้ตรงไว้ทีนี้ตรงไว้ถ้าตรงไว้ก็เลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาเดี๋ยวพี่เขาจะช่วยเองเดี๋ยวพี่เจมเขาจะช่วยเอง ทีนี้ก็ซ้ายมา เร่งไว้หน่อยเร่งไว้หน่อยเจมอย่าเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆระวัง เอาดึงซะดึงซะเดี๋ยวพี่เขาจะถ้ายังไหวอยู่พี่เขาเปลี่ยนแล้วพี่เขาช่วยแล้ว เออเดี๋ยวเจดูครับพี่ครับ ใช่ใช่อยู่ด้านนั้น ต้องอยู่ด้านนั้น ไม่เป็นไรได้อย่าให้มันหลุดข้างหลังไปเจมส์ระวัง อย่าให้หลุดหลังไปอันตราย เอาอีกสักหน่อยนึงนะเดี๋ยวจะให้นัดให้อีกสักคนนึง ให้อีกคนเดียวคนสุดท้ายนัดใช้ได้อยู่นะเอามาเก็บไปไป ไปแล้ว เลี้ยงไว้เดี๋ยวหน่อย อย่าให้มันจมเร่งไปเรื่อยเร่งไปเรื่อยเร่งไปเรื่อย ค้างๆไว้หน่อยเร่งเร่งผ่อนเร่งผ่อนเร่งผ่อน แต่อย่าบนลูกให้มันเป็นเส้นตรงด้วยให้เป็นเส้นตรงด้วย ไป คุณลงเราครับ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้าย ให้ตรงไปขวาคืนถ้ามันจะนั่นกับขวาคืนเร่งไว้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 เรื่อยๆเร่งไปเรื่อยๆเร่งไปเรื่อยๆ ใช้ได้ใช้ได้ เอาขวามาขวามาพอตรงคืนซ้ายคืนอีกทีซ้ายคืนคืนตัวกันก่อนคืนตัวให้ตรงไปซะก่อน เจมส์ เดี๋ยวพี่เขาดึงให้โอเคเอาใครมาใครมาโอเคใช้ได้ไหมเป็นไงตื่นเต้นไหม รู้รสชาติแล้วใช่ไหมป้า เอาเด้อ เปลี่ยนคนแล้วครับตอนนี้เอามือกล้องมาบินแล้วทีนี้นี่ก็สมาชิกชุมนุม เอาเตรียมตัวนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตื่นเต้นใช่ไหม เตรียมตัวดูเครื่องหนุน เดี๋ยวพี่เขาจะวนให้แป๊บเดียวโอ้บินดีเว้ย พร้อมยัง ครับ ไปแล้วไปแล้วอ้าวงัดเรื่อยๆงัดเรื่อยๆงัดปล่อยขวากับซ้ายเหมือนเดิมนั่นแหละลูกไม่มีอะไร
ตีวนไปแท้
ดีอย่าเลี้ยวนะอย่าเลี้ยวอย่างนั้นลูกอย่าเลี้ยวอย่างนั้นมันจะเลี้ยวมุมแคบแบบอันตรายเลี้ยวกว้างๆลูกกดแค่กดปล่อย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  ให้พี่เขาเชื่อกันเอาใหม่เอาใหม่ให้พี่เขาเชื่อกันเอาใหม่ขึ้นสูงใหม่อย่ากดแค่เวลาเลี้ยว กดขวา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 เงี้ยขวาปล่อยขวาปล่อยขวาปล่อยซ้ายปล่อยซ้ายปล่อยซ้ายปล่อย เอาใหม่เดี๋ยวพี่เอาขึ้นซะก่อน โอ้ดีมากเลยดีมากเลยแม้สะดวกสบายเนาะมีสองเครื่องอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับมันไม่ใกล้เกินไปเลยลูกถอยไปไหนไหม <laughs> โอเคนะครับนี่ก็เป็นสองเครื่องแต่นักบินวันนี้บินได้เกือบ10 คนเลยนะครับคือตอนนี้ ก็ถ้าเป็นพื้นฐานในการบินก็ให้ รับความรู้สึกในการบินซะก่อนเหมือนพูดง่ายๆว่าลองชิมรสชาติของความตื่นเต้นในการบังคับเครื่องบินนะครับว่าจะเป็นยังไงเป็นไงหัวใจเต้นแรงดีไหม <laughs> นะครับนี่พี่ก็จะฝึกให้ด้วยเร่งกันด้วยลูกเร่ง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  เร่งกดปล่อยเร่งกดปล่อยอย่างนั้นแหละ ซ้ายปล่อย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 เร่งขึ้นไปด้วยเร่งขึ้นไปด้วยซ้ายปล่อย อย่างนี้แหละแค่นี้แหละขวาปล่อยขวาปล่อยให้มันตรงไปขวาปล่อยขวาปล่อยพอพอ เออ เออจำไว้เลย เออ เออ อ่ะเจมเอาซะถึงนะลงนะ โอ้เอาโป๊เบอร์โป๊เบอร์วันนี้ผมอยากดีมาก ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวพี่จะลงดูนะครับนี่ก็คือเป็นครูบินแล้วนะครับพี่เจมส์นะครับ เออ ลงสวยๆลงสวยๆ บื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เสียหายไม่เสียหายอ่ะ อย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะมานี่ เอามาข้างหลังครูมาเอาเครื่องบินมา เครื่องบินมา เออเอาถือไว้ ครับนี่ก็เป็น ทีม Inventor เอามาเข้าแถวมาลูกมาด้านหลังมาด้านหลังมา เออก็เป็นทีม Inventor and RC โรงเรียนปากสวนพิทยาคมนะครับ ที่ปรึกษาโดยครู Poonsak Buttasen นะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นคาบกิจกรรม
ท่านกูบ่เฮ็ดกูบ่ได้บิน
ชุมนุมนะครับพัฒนาผู้เรียนนะครับก็ได้นำนักเรียนที่อยู่ในชุมนุมมาลองฝึกบินดูนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่า เด็กเห็นแล้วบินได้เลยทุกคนอ้าวเมื่อกี้ใครบินบ้างยกมือใครบินบ้างยกมือ ถามหน่อยว่าความรู้สึกเป็นยังไง
ยกแหม
เต้นครับ
ตื่นเต้นนะครับ สนุกครับหัวใจเป็นไงเต้นแรงไหม จักรพรรดิเป็นไงรู้สึกเป็นไง <laughs> ติดเลยธรรมชาติแต่ว่าเพื่อความมั่นใจไม่ให้เด็กเขากลัวมากเกินไปก็ ต้องมีอย่างที่บอกก็คือมีเครื่องที่เป็นของครูฝึกและก็ลูกศิษย์นะครับคนที่จะเป็นครูบังคับก็อาจจะเป็นที่กำลังถ่ายภาพอยู่นี่ก็คือณัฐพลศรีจำปานะครับซึ่งคล่องแล้วนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินครูฝึกก็จะช่วยได้ทันท่วงทีนะครับคือไม่ต้องไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับนี่ก็เดี๋ยวก็จะ ไป แนะนำในแผนแบบในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับอุปกรณ์ในการทำสำหรับ เปลี่ยนก็มีแค่เพียงสวิตช์โยกนะครับ หมายถึงว่ามีจุดเปลี่ยนอยู่ด้านหลังอยู่6จุดนะครับตัวนี้สวิตช์ง่ายๆนะครับก็มีเท่านี้นะครับกับตัวนี้สองเครื่องแล้วก็มีแร่เบอร์ส่งเดียวกันนะครับ 27.7 175 หรือมันจะเบอร์อื่นก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับคือส่งเสาที่เหมือนกันแล้วก็ตัวรับก็พาดกันไปอย่างเงี้ยนะครับถือว่ามีความไวมากในการ เปลี่ยนถ่ายสัญญาณนะครับซึ่งครูฝึกจะได้แก้ไขได้ทันนะครับ สำหรับการแนะนำในการฝึกบินโดยใช้ เครื่องบังคับที่แบบ2ตัวพ่วงกันแบบ Trainer ตัวนี้นะครับก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับเป็นการแนะนำ ให้กับโรงเรียนต่างๆหรือผู้ที่สนใจนะครับนำไปใช้ได้นะครับราคาไม่แพงนะครับสวิตช์นิดเดียวเองนะครับ มีชุมนุมก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สีขาว
ผ่านไป10 นาที
โอ้ยังใช้ได้เลยสวย เดี๋ยวคุณจะลงนิ่มๆให้ดูเหมือนกันเด้อ ตอนนี้ก็เป็นครูพูนศักดิ์เองนะครับที่ขับอยู่นี่
นะครับแบงค์ดูครับแบงค์
แบงค์เอาไว้ เอาไว้
นั่นแหละ คือซื้อตัวนี้
โอ้คือซื่อแหละ
เป็นไง
มาพบลองรถลองรถ
ผิดสวิตช์เลย
คือหลายจากไหน
เดี๋ยววันนี้
สู้เจ้าเป็นเนี่ยกูนะ
ใส่คือว่าเซตหน้ามันเล่นแถว
อ่ะ อาจารย์พอดีเลยเดี๋ยวเอาลงทีนี้
ครับเอานิ่ม
นิ่มๆเลยเนาะ
อันที่เป็นรูปคู่กันมาแล้วผู้หญิงกับผู้ชายคู่กันเลย
ไง ยังไง
เห็นละ
หาบักอามึงเนี่ยกูเคยแต่งรูปบักไดแน่ละ
กูเป็นแต่งรูปเป็นผู้ชายอยู่กับผู้หญิง
เป็นไงเยี่ยม <laughs> ใช้ได้ใช้ได้โอเคอ่ะไปกลับสถาน